นี่มันไม้นี่มันไม้ไม่ใช่แตงกวานะ
จิ้มได้ไหมแดงหมดแล้ว เหลือหน่อยหนึ่ง มาเร็วมาให้ทางนี้ เดี๋ยวเขามา
นี่อย่าสวมมือนะเมื่อกี้เห็นนะ
นู่นน่ะเขาเดินมาแล้วนู่น ยื่นให้ปากเนี่ย
นี่อย่าสวมมือตัวนี้
มันกัดมา
กันไม้
ไอ้นี่มองตัว
ทางนู้นไปทางนู้นไหมล่ะพี่น่ะไปด้านนู้นไหม เดินไป ไปอีกไปอีกไปอีก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ระวังลื่นนะตรงนี้แหละตรงนี้ตรงนี้ ระวังหนูลื่นนะ
ไอ้แม่ตรงนั้นเนี่ยไอ้แม่เต่า
ได้ไปเลยเดินไปเลยระวังลื่นนะ
ตามมา
เอาให้เนี่ยสองสามตัวเนี่ยให้เลย ยื่นปาก นี่อีกตัวหนึ่งมาแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวมันจะขึ้น
เอากินกินแล้วบอกเลย <laughs> อย่าสั่นเนี่ยอย่าสั่นอย่าสั่น
ตัวเล็กตัวนั้นมา
มืออย่าสั่นมืออย่าสั่น พี่เกมมาให้อาหารเต่านะครับวัดกลาง สามโคกปทุมธานีนะครับ สนุกไหม
สนุกอ่ะ
สนุก ระวังตกนะ
ไปด้วย
ฮะ อุ้ยมีไข่เต่าด้วยนี่ไงไข่เต่า
ไปลองหยิบมาดู
นี่นะไข่เต่าจับไม่ได้เดี๋ยว
เผื่อมีลูกเต่าอยู่นะ
มีไข่เต่าจริงด้วย เนี่ยสีขาวๆเนี่ย เหมือนไข่เป็ดเลยพี่
อยากกินไหม
อย่าไปจับอย่าไปจับเดี๋ยวมันได้กลิ่นคนแล้วมันจะไม่ไข่ เดี๋ยวไม่ไข่ออกมาเป็นตัว
ไข่